พวกเราเยอะเลยเรียนแล้วเรียนอีก เรียนอย่างเดียวไม่ได้นะต้องปฏิบัติ ฟังให้รู้วิธีปฏิบัติแล้วต้องไปลงมือทำเอา คนที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติเนี่ยล้วนแต่พวกเอาจริงเท่านั้นเลย ทุ่มเท ตอนนี้ก็มีคนเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อสอนมากมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อปลายเดือนก่อนก็มีขึ้นมาอีกคน เข้าใจขึ้นมา แต่ละคนแต่ละคน ที่ภาวนามาได้เนี่ยล้วนแต่พวก ภาวนาหนักๆทั้งนั้น ภาวนานิดๆหน่อยๆก็พออยู่กับโลกไปวันหนึ่งวันหนึ่ง พอได้เป็นคนดีทุกข์น้อยๆหน่อยนะ แต่จะภาวนาให้มันยิ่งขึ้นไปอีกกว่านั้น ภาวนาไม่ได้เพื่อจะอยู่กับโลกไปวันหนึ่งวันหนึ่งนะ นั้นต้องจริงจัง ภาวนาเล็กน้อยมันก็ได้เล็กน้อยนะ คนที่เอาจริงเอาจังก็ฝึกสติ คอยมีสติรู้กายคอยมีสติรู้ใจฝึกไปเรื่อยๆจิตใจแอบไปติดไปคล้องอะไรอยู่ก็คอยรู้ทัน จิตพวกเราเลยสร้างภพตลอดเวลา สร้างสภาวะอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปติดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็รู้ทันนะหลุดจากอันนี้ไปติดอีกอันหนึ่ง ถ้าติดอยู่ก็เนิ่นช้าเกยตื้น ใช้ความสังเกตเอา ภาวนามาหลายวันแล้วทำไมจิตเหมือนเดิมทุกวันเลยว่างๆมีความสุขอะไรเงี้ย หรือนิ่งๆสงบสงบอะไรเงี้ย ภาวนามาตั้งนานแล้วเหมือนเดิม ต้องสังเกตแล้วไปติดอะไรอยู่แล้วไปเกยตื้นนะ ถ้าไม่ไปเกยตื้นอยู่นะจิตใจก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆเข้าใจความจริงมากขึ้นมากขึ้นนะ มันไม่ยากเท่าที่คิดนะแต่ว่า ต้องทุ่มเทยุติธรรมที่สุดเลยใครทำใครได้นะ เอาจริงก็ได้จริง ทำเล่นๆก็ได้แบบเล่นๆยุติธรรมไม่มีความลำเอียงเลยในธรรมะเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งว่ามาเล่า มาภาวนานะหัดดู เมื่อ พฤศจิกายนปลายปีก่อนนะ มาหาหลวงพ่อแล้วบอกว่า หนูจะปฏิบัติยังไงดีเนี่ย หลวงพ่อบอกเขาบอกว่า หลักของการปฏิบัติก็รู้แล้วนี่แล้วเราก็หยุดนะไม่ได้พูดต่อ เขาก็กล้าหาญพอนะเขาถามว่าสิ่งที่ขาดคือวินัยในการปฏิบัติหรือเปล่าก็ใช่ รู้หลักอย่างเดียวนะไม่ลงมือทำให้จริงจังมันก็ไม่ได้ของจริง พวกเราแต่ละคนนะฟังธรรมะของหลวงพ่อนะจะจับหลักได้แม่น พูดธรรมะได้เป็นฉากๆเลยใครก็พูดตรงไหนรู้เลยว่าผิดตรงไหน จับผิดคนอื่นได้ตลอดเลย แต่ไม่ดูตัวเราเองใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เสียประโยชน์ของเราเอง นี่ผู้หญิงคนนี้พอ แกรู้ว่าสิ่งที่แกขาดคือวินัยนะ จากนั้นแกเดินจงกรมเดินทุกวัน ถ้ารู้ว่าชีวิตเขา ยุ่งเหยิงขนาดไหนนะพวกเราก็มีกำลังใจปฏิบัติพวกเราชอบอ้างว่าเราไม่ว่าง ผู้หญิงคนนี้นะมีสามีมีลูกฐานะดีนะ แต่ดูแลบ้านเอง นะ เช้าขึ้นมาต้องคิดรายการอาหารนะทำ อาหาร ไม่รู้ทำเองหรือให้ใครทำนะหลวงพ่อก็ไม่ได้ซัก ต้องคิดทุกอย่างเลยในบ้านเพื่อให้บ้านร่มเย็นเป็นสุข เดี๋ยวก็พาลูกไปเรียนพิเศษ บางวันเรียนตั้งหลายที่ แล้วก็คนหนึ่งเรียนมีลูกสองคน บางวันเหนื่อยมากๆนะเอาลูกไปส่งผิดโรงเรียนเลย นะ พอลูกไปส่งโรงเรียนเสร็จแล้วก็ต้องไปทำงาน เป็นเจ้าของบริษัทดูแลบริษัทอยู่5 บริษัท 5 บริษัทงานเยอะมากนะ กลับมาบ้านนะก็มาดูแลครอบครัวดูแลสามีดูแลลูกดูแลบ้านนะ กว่าจะเสร็จงานแต่ละวันเนี้ยประมาณ5 ทุ่ม สมัยก่อนนะ5 ทุ่มก็สมสารขึ้นไปนอนนะ คราวนี้พอได้ยินว่าโอ้ภาวนาน้อยไปขาดวินัย5 ทุ่มขึ้นไปนะเดินจงกรม บอก30 วันเนี่ยจะเดินได้ดี1 วัน เดือนหนึ่งนะได้ดีครั้งเดียวจิตใจตั้งมั่นรู้ตื่นเลย เวลาที่เหลือนั้นแทบจะล้มลุกคลุกคลานก็ภาวนาไม่เลิก นี่ต่อมามาหาหลวงพ่ออีกที หลวงพ่อเห็นว่าจิตใจมีเรี่ยวมีแรงแล้วจิตเริ่มตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ดูได้แล้ว ก็สอนต่อให้ บอกให้คอยสังเกตดู จิตเราชอบไหลเลย ไหลไปทางตาไหลไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจทางใจก็ไหลไปคิด ไหลไปปฏิบัติ นะ ให้รู้ทันจิตที่ไหลไป รู้แล้วจบลงที่รู้รู้แล้วไม่ทำอะไรต่อ คนส่วนใหญ่เนี่ยพอรู้ว่าจิตไหลไปนะจะดึงคืน พวกเราเป็นไหม พอรู้ว่าไหลไป หวงแหน นะหวงเอาคืน ใจของมันแน่นๆอยู่แน่นๆนี่หลวงพ่อสอนเขาบอกว่า รู้ว่าจิตไหลไปแล้วจบลงตรงนั้นเลยอย่าดึงคืนนะ ในขณะที่รู้ว่าจิตหลงไปนั้นในขณะนั้นนะรู้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วการปฏิบัติจบลงตรงนั้นแล้ว นะ นี่แกกลับบ้านนะไปดู โหเห็นจิตไหลปุ๊บดึงปั๊บไหลปุ๊บดึงปั๊บนะเห็นอย่างเงี้ย เห็นมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ยนะ ทำอยู่5 วันแล้ว ใจก็เบื่อ ใจนะเต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายมากเลย ภาวนาไปภาวนาไป เห็นแต่ทุกข์ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลย ไม่เห็นมีอะไรมีแต่ทุกข์ ถึงจุดหนึ่งสติปัญญามันแก่กล้าขึ้นไปอีกมันเห็นนะใจไม่ชอบทุกข์ ใจรักสุขใจเกลียดทุกข์เห็นความไม่เป็นกลางนะ พอรู้ทันความไม่เป็นกลางแล้วจิตก็เข้าไปสู่ความเป็นกลางจิตมันบอกขึ้นมาเองนะจิตมันพูดได้เอง พูดศัพท์มาคำหนึ่ง สังขารุเบกขาญาณ จิตมันบอกเอง นะ ถัดจากนั้นนะจิตมันก็ดำเนินออกมาเองนะจิตมันถอดถอนขึ้นถอนขึ้น หลุดออกมาชั่วครั้งชั่วคราวเข้าไปจับใหม่เอง จะบอกแกทำมาด้วยความอดทนแสนสาหัสเลยนะ ถ้าพวกเราทำงาน5 บริษัทเรา1 บริษัทเราก็อ้างแล้วใช่ไหม <laughs> นี่5 บริษัทเศรษฐกิจแบบนี้ อยากจะเลิกกิจการแล้วสงสารลูกน้องเดี๋ยวตกงานหมดเลย ต่อสู้ คือคนซึ่งมุ่งหวังความพ้นทุกข์จริงๆใจเด็ดเดี่ยวในการต่อสู้ ไม่มีข้ออ้างเลยว่าไม่มีเวลาปฏิบัติ ถ้าเราอ้างได้เรื่อยๆนะใจก็อ่อนแอขี้เกียจขี้คร้านไปเรื่อย วันนี้ง่วงไปแล้ววันนี้หิวไปวันนี้อิ่มไปวันนี้หนาวไปวันนี้ร้อนไปนะ อ้างไปเรื่อยๆเมื่อไหร่จะได้ภาวนา จะต้องตายไปอยู่กับความทุกข์อย่างนี้ต่อไปจมกับความทุกข์ไปตลอดชีวิตจะเอาอย่างนั้นหรือ หรืออยากจะถอดถอนตัวเองออกจากความทุกข์จิตมันถอนออกได้จริงๆนะ ถอนปึ๊ดออกมาเลยนะ อยู่ที่เราภาวนานะยุติธรรมที่สุดเลย หลวงพ่อก็บอกแกนะว่าเห็นหรือยัง ของฟรีไม่มี เห็นไหมของฟลุกก็ไม่มี ทุกอย่างทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงทั้งสิ้น นี่ยุติธรรมที่สุดนะนี่คือกฎของกรรมนะ ชาวพุทธไม่ใช่คนอ่อนแอเรียกร้องให้คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยเรียกให้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เรียกให้ครูบาอาจารย์ช่วยแต่ละเลยเรื่องกฎแห่งกรรม ใครทำใครได้ ทำยังไงก็ได้ผลอย่างนั้นแหละนะ ยุติธรรมนะ ยุติธรรมที่สุดเลย อยู่ที่เราจะสู้เอาเปล่า ถ้าเรารู้เส้นทางเดินที่ถูกต้องเรามีสติรู้กายรู้ใจเป็นแล้ว เราจะเด็ดเดี่ยวพอที่จะรู้ ไม่เลิกไหม นะ ดูให้ได้บ่อยที่สุดไหม เหนื่อยรู้ว่าเหนื่อย วันนี้โมหะครอบงำเพราะมันเหนื่อยมัวตัวไปหมดแล้วรู้ว่ามัว ใจไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบไหมไม่ใช่ว่าต้องใส่ปิ๊งปิ๊งแล้วถึงจะรู้ได้นะ มัวมัวรู้ว่ามัวมัวแล้วไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบ มันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นเรื่อยไป ต่อไปสติมันอัตโนมัติ พอจิตมันจำสภาวะแม่นนะสติมันเกิดถี่ยิบเลยต่อไปจิตขยับคลิกเห็นคลิกเห็นคลิกเห็นนะ จิตไม่มีโอกาสไปสร้างภพสร้างชาตินานๆอีกต่อไปนะ ขยับคลิกเดียวก็รู้สึกขึ้นมานะ ทั้งวันทั้งคืนนะ ทั้งกลางวันทั้งคืน ไม่มีคำว่าหลับด้วยซ้ำไป ลงไปนอนนะร่างกายพลิกซ้ายพลิกขวารู้สึกหมดเลยจิตขยับตัวรู้สึกหมดเลย นี่ภาวนาให้มันเด็ดเดี่ยวจนถึงขนาดสติมันเข้มแข็งขนาดนี้ อัตโนมัติไปหมดเลย ครูบาอาจารย์แต่ก่อนท่านจะเรียกว่าเป็นมหาสติไม่ใช่สติธรรมดา บางทีก็คือสตินั่นแหละแต่มันเกิดถี่ยิบไปหมดเลย สติเกิดถี่ๆนะเห็นความเกิดดับในกายในใจเรื่อยไป จะเห็นทุกข์ มันมีแต่ทุกข์นะไม่มีทุกข์กับสุขหรอกเหลือแต่ทุกข์อันเดียวเลย จะไม่ดูก็ไม่ได้สติมันอัตโนมัติสติมันรู้เองนะไม่ดูก็ไม่ได้ เข้าดูไป ใจก็ไม่ชอบ รู้ทันใจที่ไม่เป็นกลางเข้าไปอีกนะ ในสุดใจเข้าไปสู่ความเป็นกลาง รู้ทุกอย่างที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาด้วยจิตที่เป็นกลาง ดูซิถ้าเจริญสติถึงขนาดนี้แล้วมันจะไม่ได้อะไรเลยเหรอลองดูนะ ลองดู เจริญสติจนสติเกิดถี่ยิบเลยนะ ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึก เห็นกายมันทำงานเห็นจิตมันทำงานไม่ใช่เราอีกต่อไปแล้ว ลองดูซิทำไป7 วัน 7 เดือน 7 ปี มันจะได้อะไรบ้างไหม ผู้หญิงคนนี้ดูอยู่5 วันแล้วที่สติอัตโนมัติที่มันเกิดนะดูอยู่5 วัน ไม่ใช่7 วัน อยู่ที่ทำเอาเองยุติธรรมที่สุดแล้ว หลวงพ่อก็ได้แต่บอกนะได้แต่เชียร์นะให้กำลังใจเอาสู้เข้าสู้เข้านะ ลูกหลานทั้งหลายเอ๋ยสู้เข้าอย่ายอมตายคาที่อยู่ความทุกข์นะ ไม่มีของฟรี ทุกอย่างทำด้วยน้ำพักน้ำแรงทั้งสิ้นเลย เรามาเห็นครูบาอาจารย์ดูครูบาอาจารย์สบายสบายมีความสุข ยิ่งแก่ยิ่งดูผ่องใส คนในโลกยิ่งแก่ยิ่งขมุกขมอม ครูบาอาจารย์ท่านแก่เท่าไหร่เท่าไหร่นะ80 90บางองค์100 กว่า สดใส หลวงพ่อเคยเจอหลวงปู่คร่ำหลวงปู่คร่ำคนลืมท่านไปแล้วอยู่ระยองอยู่แกลง โอ้อายุตั้ง100 กว่า แจ่มใส เบิกบานไม่มีคำว่าหลงนะ รู้เนื้อรู้ตัว แล้วเมตตาสูงมากเลย ตอนนั้นแม่ชีขาหักนะ ถ้าท่านเห็น ไปกราบท่านนะขาก็ต้องเหยียดเหยียดแล้วเข้าเฝือกไว้ ถามเป็นไร ขาหักตอนนั้นถอดเฝือกแล้วแต่ว่า ยังไม่แข็งแรงเลย โอ้ท่านเมตตานะท่านสั่งลูกศิษย์ท่านไปเอาน้ำมันมา น้ำมันท่านทำน้ำมันเลียงผาน้ำมันอะไรของท่านไว้นะแล้วแจก ทำ เมื่ออธิษฐานใจอธิษฐานใจ ทา หายอย่างรวดเร็วเลย ต้องบอกน้ำมันท่านดี มันดูไม่เป็นปาฏิหาริย์นะ ดูจะแก่จะเฒ่ายังไงนะรู้ตื่นเบิกบานมีความสุขเต็มไปด้วยความเมตตาอิ่มเอิบ นะ คนในโลกดูสิพออายุมากขึ้นมอมแมมใช่ไหม เลื่อนลอยสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยคนไม่ภาวนา คนภาวนาก็ดูยิ่งแก่ยิ่ง พลังฝึกปรือสูง วิทยายุทธแก่กล้ามีความสุข อย่างหลวงพ่อเกษมนะเขมโกเป็นมะเร็งนะ เป็นมะเร็ง โอ้มีความสุขพลังจิตพลังใจดี ไปหาท่านเล่นกับท่านนะสนุกสนุกไม่เคยมันอะไรเท่านั้นเลย สนุก เนี่ยยุติธรรมมากเลยนะ เรามัวแต่ไปเห็นว่าโอ้ครูบาอาจารย์สบายเราก็ไปดูสรุปเอาดูท่านง่ายๆเราไม่เห็นตอนท่านลำบาก ก่อนจะสบายอ่ะลำบากมาแล้วทุกคนอ่ะใครมันจะวิเศษวิโสมาจากไหน ก็ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วทุกคน สำคัญว่าล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้อีก ไม่ใช่ล้มแล้วก็ล่มจมไปจมอยู่กับโลกไปแล้ว ยอมตามกิเลสไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็ต้องจมอยู่กับโลกตลอดไป ล้มลุกคลุกคลานได้ไม่มีใครพิเศษนักหรอกถึงขนาดภาวนาแล้วก็ดีตลอดไม่มีหรอก มันเจริญได้มันก็ยังเสื่อมได้อีกนะเสื่อมแล้วก็ไม่ถอยนะ มีสติรู้กายรู้ใจนับหนึ่งมันทุกวันเลยไม่ต้องมานับสองนับสามแล้ว ทุกวันนับหนึ่งดูซิมันจะไปรอดไหม นับหนึ่งก็คือมีสติรู้กายรู้ใจอยู่กับปัจจุบันทำเท่านี้แหละไม่ต้องทำมากกว่านี้หรอกนะ มีสติรู้กายรู้ใจอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ เป็นขณะขณะไปนะเรียกว่าหนึ่ง หนึ่งก็คือรู้อยู่ในปัจจุบันนี้แหละมีหนึ่งเท่านั้นไม่ต้องนับสองนะนับสองมันยาวไปนะ รู้ลงปัจจุบันไปดูสิมันจะได้พ้นทุกข์ได้จริงไหมลองดูนะลองดู ได้แต่โฆษณานะ ถ้าขายสินค้าเนี่ยหลวงพ่อว่าหลวงพ่อรวยไปนานแล้วโฆษณาเก่ง แต่โฆษณาให้พวกเราภาวนาพวกเราก็ภาวนากันได้ดีเยอะนะ ที่สู้เอาจริงเอาจังก็ดีๆขึ้นมาเยอะเลย เห็นแล้วก็ยังไม่ท้อถอยยังกัดฟันต่อสู้ เทศได้เรื่อยๆอยู่ ซาเฟอร์อะไรก็ดีขึ้นเยอะเลยช่วงหลังๆที่เรียนเรื่อยๆนะ รู้ตื่นเบิกบานขึ้นมา เห็นความจริงของกายของใจขึ้นมา ยากนะกว่าคนคนหนึ่งจะตื่นขึ้นมา อย่างตอนนี้พวกเราจำนวนมากเลยตื่นขึ้นมาเนี่ยนับไม่ถ้วนแล้วเป็นพันๆคนที่ตื่นขึ้นมา ไม่ยากเลยนะที่คนที่ตื่นแล้วจะได้มรรคผลในชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นอย่าดื้อมากนะคนไหนเคยกรรมฐานเพ่งเอาเพ่งเอาบังคับจิตให้นิ่งบังคับกายให้นิ่งอะไรนี้ อย่าดื้อเลยนะหลวงพ่อสู้ไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่ดื้อนะอย่าไปเพ่งเอาไว้ คอยรู้สึกอยู่ที่กายคอยรู้สึกอยู่ที่ใจเห็นกายมันทำงานเห็นใจมันทำงานลองดูซิเดือนหนึ่งจะได้ผลไหม เดือนหนึ่งไม่ได้ผลเอาขออีกเดือนนะขอสัก2 เดือน3 เดือนนะพอนะถ้าไม่ได้ผลนะไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก ไปเรียนที่ไหนก็ได้นะเชิญเลยขอเวลา 2-3 เดือนเท่านั้นอย่างมาก เดี๋ยวนี้คนเรียนเดือนเดียวนี้เข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอกนี่เยอะแยะเลยแต่ไม่ใช่ว่าบรรลุมรรคผลนะ หมายถึงภาวนาเป็นแล้วใจเริ่มตื่นขึ้นมาสามารถเห็นกายมันทำงานเห็นจิตมันทำงานเริ่มเห็นแล้วมันไม่มีตัวเราแล้ว เริ่มเห็นอย่างนี้ได้ ใช้เวลาสักเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆอะไรเงี้ย มีมาส่งกันบ้านอย่างนี้บ่อยๆมากเลย ขอเวลาไม่มากนะขอเวลาแต่ว่า อดทน พยายามดู สังเกตกายสังเกตใจตัวเองดูให้มากๆไม่ใช่หลวงพ่อขอเวลา1 เดือนนะ มาดูตอนก่อนนอน5 นาทีบอกวันนี้ให้เวลาหลวงพ่อแล้ว ครบ30 วันก็ครบเดือนแล้วไม่ได้ผลโถหลอยถ้วย นะ เพื่อตัวเองนะไม่ใช่เพื่อหลวงพ่อนะ ไม่ใช่ภาวนาเป็นแล้วหลวงพ่อจะเรียกตัวมาประคบประหงมหลวงพ่อมารีดมาไถไม่เคยทำนะ เรียอะไรก็ไม่เคยเรียอะไรนะถ้าใครอ้างวัดนี้ไปเรียอะไรนะแจ้งตำรวจจับได้เลย โกหกแน่นอน เรียนก็ฟรีนะหนังสือ ซีดีแจกให้ฟรีจริงๆหลวงพ่อไม่ได้ทำงานหรอก คนไหนเขามีสตังค์นะเขาก็ช่วยกันออกตังค์แล้วก็ไปทำหนังสือทำซีดีแจกไป คนไหนไม่มีไม่ต้องเรียนฟรีนะ ข้าวมีกินฟรีอีก นะอะไรก็ฟรีนะเท่าที่จะทำได้อะ ขออย่างเดียวนะภาวนา หารู้กายรู้ใจตัวเอง ภาวนาแล้วไม่ต้องมาส่งสวยหลวงพ่อนะไม่ใช่ถึงเวลาต้องเอาเงินมาให้เราไม่ใช่ ถ้าภาวนาเป็นแล้วจะไปไหนก็ไปเลยนะเชิญเลย เหมือนหลวงพ่อนะ หลวงพ่อไปหาหลวงปู่ดูลนะครั้งที่หนึ่งเนี่ยไปถามเลยว่าควรจะปฏิบัติยังไง ทำได้แต่สมถะ22 ปีมีแต่สมถะ ท่านสอนให้ดูจิต ครั้งที่สองไปส่งกันบ้านท่านห่างกัน3 เดือน ท่านบอกทำผิด ไม่ได้รู้กายรู้ใจหรอกแต่ไปเพ่งไปบังคับไปแก้ไขจิตใจ ไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับอาการของจิตไม่ได้ดูจิต ครั้งที่สามไปหาท่านนะภาวนาอยู่อีก4 เดือนไปหาท่านท่านบอกว่า ไม่ต้องมาหาท่านอีกแล้ว ช่วยตัวเองได้แล้ว เห็นไหมครูบาอาจารย์เป็นอย่างนั้นนะสอนเรานะสอนไม่เคยมาเรียกอะไรกับเราเลย เมตตาประคบประหงมที่สุดเลย พอเราเห็นว่าเหมือนลูกนะช่วยตัวเองได้นะลูกไปไหนก็ไปนะ ไม่ต้องมาดูแล ผู้เฒ่าแล้วอย่างเงี้ย ใจท่านเป็นอย่างนั้นโอ้ อยู่กับครูบาอาจารย์นะรักท่านมากเลย มันถึงซาบซึ้งกับคำว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ บางองค์ไปหาท่านนะเศรษฐีเต็มวัดเลย หลวงปู่เทศนะเศรษฐีเยอะแยะเลยนะเอ่ยชื่อได้ เพราะตอนนี้เขาไม่ไปกันแล้วเพราะท่านไม่อยู่แล้ว คนใหญ่คนโตนายพล นักการเมืองผู้หลักผู้ใหญ่รัฐมนตรีอะไรอธิบดีคุณหญิงเยอะแยะไปหมดเลย มีเณรนะไปเรียกผู้หญิงคนหนึ่งว่าคุณป้า คุณป้านั้นไปฟ้องหลวงปู่เลยว่าเณรไม่มีสัมมาคารวะ ดิฉันเป็นคุณหญิงมาเรียกดิฉันว่าคุณป้า นี่ลองคิดดูถ้าเณรเรียกคุณยายจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> เนี่ยในสภาพแวดล้อมที่โอ้โหอัครเศรษฐีนะเข้าไปล้อมท่านเยอะเลย เราและข้าราชการกิ๊กก๊อกเลยเพิ่งทำงานนะโนเนมเลย เข้าไปหาท่านไปเรียนกรรมฐาน บางวันนะเราไปตักข้าวไม่ทัน ระหว่างที่ พระฉันข้าวเนี่ยโยมจะนั่งทำวัดสวดมนต์ไปด้วยทำวัดเช้า อาหารที่พระตักแล้วเข้าไปไว้ข้างนอกเหมือนอย่างทุกวันนี้ไว้ข้างนอก เราก็เห็นเขาก็สวดกันนะเราก็สวดไปเรื่อยๆตอนนั้นเราไปใหม่ๆเราไม่รู้เขา ปรากฏเขามีลูกน้องมานะมีคนใช้มีอะไรมานะเขาตักเกลี้ยงเลย พอสวดมนต์เสร็จนะ พระก็บอกเอาไปกินข้าวไปออกจากศาลาไปนะ เราได้เห็นแต่สุญญตา เฮ้ยเหลือแต่โต๊ะว่ะ บอกโอ้ไม่มีอะไรกินเลยเราก็ไม่รู้จักใครด้วยตอนนั้นไม่รู้จักใครในวัดเลยนะ อาหารเราก็ไม่ได้เตรียมไปไม่รู้อะไรสักอย่าง ไม่มีก็ไม่กินวะ ไม่กินไม่กี่วันไม่เป็นไรหรอกคิดอย่างนี้นะ น้ำเราก็ไปลองน้ำฝนกินได้มีถังน้ำฝนเนี่ย เดินกลับขึ้นมาบนศาลาจะมานั่งสมาธิต่อ หลวงปู่เทศท่านเห็นนะท่านกวักมือเรียกเลย ท่านรู้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้น เข้าไปกราบท่านแล้วไปหาท่านเข้าไปใกล้ๆตอนนี้คนเข้าไปหมดแล้ว ถอยไป ท่านส่งบาตรของท่านมาให้ ส่งบาตรมาให้ โอ้แล้วโอ้ในบาตรท่านเหลือเยอะเลยนะ ยกบาตรมาตั้งนะ มือวิเศษเห็นนะไม่ใช่ตาวิเศษอย่างนี้นะมือวิเศษมาเต็มเลย เอาไปเป็นของขลัง ดูสิแทนที่จะให้เรากิน คนมันไม่ฉลาดนะ ครูบาอาจารย์นะโอ้เมตตามากเลยนะนั่นหลวงพ่อเรียนมาจากครูบาอาจารย์เนี่ย เรียนฟรีนะ ทำบุญกับท่านอย่างมากก็100 200อะไรเงี้ยไม่มีอะ ของยากวิเศษวิโสไปถวายอะไรก็ไม่มีหรอกนะมีอะไรก็นิดๆหน่อยๆแต่ครูบาอาจารย์นะโอ้ไม่มีจะกินหาให้กิน ที่อยู่ นะ ถ้าเห็นเราไปปุ๊บท่านสั่งพระอะไรพระอุปถากนะไปจัดกุฏิพระหลังวัดให้อยู่นะให้ไปอยู่ในคนเดียวในป่าอะไร ให้ไปภาวนา ทำไมท่านเอื้อเฟื้อขนาดนั้นทั้งๆที่เราก็โนเนมเราไม่มีผลประโยชน์ให้ท่านเลยเพราะใจท่านบริสุทธิ์จริงๆนี่หลวงพ่ออยู่กับครูบาอาจารย์ชนิดนี้มานะหลายองค์เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย บางองค์เราไม่รู้จักเลยนะอยู่ๆให้พระมาเรียกเราไปเฉยๆเลยเรียกไปสอน ท่านไม่เรียกก็ได้ก็เราก็ไม่ว่าท่านเพราะเราก็ไม่รู้จักท่านอย่างเงี้ยบางองค์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่านี้นะโอ้โหซาบซึ้งถึงใจหลวงพ่อ หลวงพ่อก็พยายามทำตามท่านนะ พวกเรามาเรียนเนี่ยเสมอภาคกัน เห็นไหมใหญ่โตแค่ไหนก็นั่งเสื่อเหมือนกันยกเว้นคนนั่งเสื่อไม่ไหวก็นั่งเก้าอี้เก้าอี้ก็พลาสติกตัวละ100 กว่าบาทนะ เสมอกันนะมาด้วยใจที่ใฝ่ธรรมะเท่าเทียมกันทุกคน ขออย่างเดียวนะ ขยันภาวนาไว้ ทุกอย่างพยายามจัดให้มากที่สุดเท่าที่มีสติปัญญาจะให้ได้ละ อยู่ที่เรานะ ไม่รู้จะช่วยยังไงละ อ้าวต่อไป